บักอร่อย ณ ป่าลึก ข้าพเจ้ามีนามว่าเสือสมิง มีวิชาอาคมคักขนาด มื้อนี้ชักจะหิว ว่าแล้วสิไปหาคนในหมู่บ้านกินจักหน่อยกะนะ ว่าแล้วเสือสมิงก็เข้าไปในหมู่บ้าน ไปพ้อผู้สาวกำลังสิอาบน้ำพอดี นั่นเด้ อาหารมื้อนี้ของข้าพเจ้า เว้าแล้วก็หิว นางนี่ละสิเป็นกับข้าวมื้อนี้ของข้าพเจ้า พอแต่เว้าจบแล้ว เสือสมิงก็กระโจนเข้าใส่ฝ่ายผู้สาวก็ฮ้องเสียงหลงบาดนี้
ว้าย เสีย
เสือเสือนางเสือบ่แม่นเสีย เอิ้นดีๆบ่พอคาวเสือสมิงเว้าจบก็เหลียวไปเห็นวางขาผู้สาวย้อนล้มลงผ้าถุงก็เลยเปิดขึ้นซะเด้ เอ๊ะ แม่นหยังนั่นปาด เจ้าไปถืกอีหยังมานั่นสมาหายแท้ เป็นแผลเวอะวะมีเลือดไหลปานนี้
ฮ่วย เฒ่าเสืออันนี้มันบ่รู้จักมื้ออันนั้นของเดือนแม่ยิงซั้นบ่ เอ้า สิตั๋วมันกะบาดนี้ละ อัน อันนั้นน่ะ ข้อยถูกบักอร่อยมาตั่ว
หา บักอร่อย ห่วย มันมาจากไสล่ะ
อ๋อ มันติดมากับผู้ชายซุคนจ้า ถ้าถูกบักอร่อย เผลอเผลออาจถึงตายก็ได้
โอ้ เข้าใจแล้ว มันสร้างอันตรายคักตัวนี่ ถ้าถืกอาจถึงตายเป็นแผลเวอะวะจังซี่ โอ้โอ้โอ้ ซั่นข้อยสิปล่อยเจ้าไป ถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันเด้อ ว่าแล้วเสือก็ปล่อยผู้สาวไป แล้วก็ผ่านไปบ่ทันได้หลายมื้อ โอ้ ข้าพเจ้าคือสิหิวคักขนาดแท้น้อ บ่ได้กินหยังมาหลายมื้อแล้ว ไปหาคนในหมู่บ้านกินจักหน่อยกันนะ ว่าแล้วก็ไป พอแต่เว้าแล้วแล้วเสือสมิงก็มาฮอดบ้านพ่อเฒ่าสมบัตินี่ นั่นเด้ ข้อยพ้อแล้วพ่อเฒ่าอันนี้ละ อาหารมื้อนี้ เว้าแล้วก็เอาละฮึบ เสือสมิงก็กระโจนเข้าใส่พ่อเฒ่าสม ฝ่ายพ่อเฒ่าสมเหลียวเห็นเสือกระโจนใส่ก็ตกใจล้มลงสะโลงเปิดขึ้นคือกันบัดนี้ เฮ้ย เสือ ฝ่ายเสือก็เหลียวเห็นวางขาพ่อเฒ่าสมได้บาดนี้ หือ นี่มันอีหยัง บักอร่อย เฮ้ย บักอร่อย อันนี้แท้ๆ แม่นสาวนั่นเคยเว้าไว้ คันถือกันนี่ตายกูตาย โอ้ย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 กูบ่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวสิเป็นแผลเวอะวะย้อนบักอร่อยแท้ๆข่อยบ่เอาแล้วข่อยย่านตายข่อยย่านข่อยย่านแล้ว เว้าจบแล้วเสือสมิงก็หันหลังแล่นเตลิดเปิดเปิงกลับเข้าป่าทันทีบาดนี้บ่หันกลับมาอีกเลย ทางฝ่ายพ่อเฒ่าสมเกาหัวแบบงงๆ เอ้า เสือกระโจนใส่แล้วหนีไปซื่อๆ โอ้ บุญรักษากูแท้ๆตัวนี้ สาธุ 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 และแล้วพ่อเฒ่าสมก็เป็นผู้ไล่เสือในหมู่บ้าน เสือก็บ่เข้ามาใกล้หมู่บ้านอีกเลย ย้อนบักอร่อยซอยหมู่บ้านไว้แท้ๆ บักอร่อยน้อ บักอร่อย <laughs>